สวัสดีครับพวกเรา BALLISTIK BOYZ from Exile Tribe
แล้วล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับ มิชูบิ
Meant to be, yeah.
Yes ทำถึงทำถึง
ทำถึง
อะไรวะ
สวัสดีครับพวกเรา BALLISTIK BOYZ from Exile Tribe
扱いは今日限りで The end。運命は選択の連続、偶然なんて No。
สวัสดีครับผมริวตะครับ
ผมมิกครับ ผมดิกิครับ
ผมยูเซครับ
ผมริกกี้ครับ
ผมมาสะครับ
ทุกคนเนี่ยน่าจะได้ร่วมงานกับศิลปินไทยด้วย อยากจะรู้ว่าความรู้สึกเนี่ยเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมครับ
僕たち自身そういうなんかあのコラボ自体も初めてでしたし、こうそれその上にこうタイのアーティストの方々とコラボできたことはすごく光栄ですし、ありがたかった。
ค่ะก็จริงๆแล้วตัวพวกเขาเองเนี่ยค่ะได้มาลอง collab ครั้งแรกเลยในฐานะกลุ่มเนี่ยก็คือกับศิลปินไทยเลยนะคะเพราะว่าแล้วก็นอกจากนี้เขารู้สึกว่าการที่เขาได้ collab กับศิลปินไทยหลายๆท่านเนี่ยเป็นเกียรติรู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลย
มีความท้าทายไหมครับ หรือว่าเพราะว่าได้เห็นว่าร่วมงานกับกัฟคณาวุฒิด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มีพี่ก๊อฟอยู่แล้วด้วยใช่ไหมครับ อยากอยากจะลองถามคนอื่นบ้างว่ารู้สึกท้าทายมากไหม
あの楽曲を今までその自分たちでこうなんていうんですか、セレクトしたりとか、こういうジャンルのものをしたいっていうものを全部一からこう僕たちのアイディア発信で進めていったので、そこは僕たちの中で新たなチャレンジでしたし、こう一緒に楽曲作ることによってなんか学んだこともたくさんありました。
ค่ะก็จริงๆแล้วค่ะส่วนมากในการทำเพลงเนี่ยตัวพวกเขาเองในในวงเนี่ยค่ะก็จะเป็นคนเริ่มทำเองทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็เขาได้ออกมา
อืม
challenge มามาทำกับศิลปินอื่นที่ที่เป็นคนอื่นเนี่ยในการทำเพลงเนี่ยค่ะเขาเองก็รู้สึกว่าได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างแล้วก็รู้สึกค่อนข้าง challenge ด้วยค่ะ
ทำถึงทำถึง
ทำถึง
แล้วล่าสุดปล่อยซิงเกิลใหม่ใช่ไหมครับ มิชูบิ
Meant to be, yeah.
Yes
運命は選択の連続、偶然なんて No。 We keep on rolling, rolling, 'cause we're on a ball.
อยากจะรู้ครับว่าตื่นเต้นไหม แล้ว feedback เป็นยังไงบ้างครับ
そうですね、まあ、あの以前こう日本の、まあ、バトルオブ東京っていうイベントだったり、あとはまあタイのオプトポップだったりでも、あのライブであの披露はさせてもらったんですけど、すごくこう披露した際にあのファンの方々もめちゃくちゃ盛り上がってこうじゃ一緒にジャンプしてくれたので、もうむしろ早くリリースしてたくさんの人に聴いてもらいたいなっていう気持ちでいっぱい。
แล้วก็จริงๆแล้วเพลงนี้เองค่ะมีโอกาสได้ขึ้นไลฟ์ Battle of Tokyo ที่เป็นไลฟ์ของเขาในประเทศญี่ปุ่นมาแล้วนะคะ
ว้าว
แล้วก็มีโอกาสได้มาแสดงในเวทีที่ประเทศไทยหลายครั้งแล้วเหมือนกันค่ะ ก็ค่อนข้างได้รับเสียงตอบรับจากแฟนแฟนแฟนๆเป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็ตัวเองเองก็รู้สึกว่าอยากจะทำออกมาให้เป็นเพลงเร็วๆเพื่อให้ทุกคนได้ฟัง
แล้วนิยามของคำว่า Meet to be แต่ละคนเนี่ยความหมายคือเขาดีอยู่แล้วแหละครับแต่ว่าอยากจะรู้ว่าของแต่ละคนเนี่ยมีมีอะไรบ้างครับ
まあ、BALLISTIK BOYZ になったこと。
การที่ได้เป็น BALLISTIK BOYZ
โอ้ว้าวโย
โย
โย
ทำถึง
ทำถึงถูก
ถูกถูกถึง
まあ自分たちがこうアーティストとしていられること。
การที่พวกเราเนี่ยได้อยู่ในรูปแบบของการเป็น
ถึง ถึง
อ่าโอเค
ถึง go
together ทำถึง
ทำถึงทำถึง
แล้วอยากจะรู้ว่าทุกคนเนี่ยมาเมืองไทยบ่อยผมแอบเห็นมาเมืองไทยบ่อยด้วยแล้วก็ทำกิจกรรมหลายๆอย่างที่เมืองไทยเยอะแต่ว่ามีกิจกรรมไหนไหมครับที่มาแล้วแต่ยังไม่เคยทำอยากจะทำแต่ยังไม่ได้ทำสักทีเนี่ย
ああ、まあそうですね。
で、
僕はピピ島に行ってみたいです。
อยากลองไปเที่ยวเกาะพีพี
เกาะพีพี
トピピ
ビビ
ชอบทะเลแน่เลยคนนี้
海が好きですか
海大好きです。
ชอบชอบทะเลมาก
単独ライブ。
อยากทำไลฟ์ของพวกเขาเองในประเทศไทย
ライブショー。
いや、
ต้องลองสักครั้งรับรองว่าสาวๆกรี๊ดเต็มครับ
ガパオライスの作り方を教わりたいです。
อยากเรียนรู้วิธีการทำข้าวผัดกะเพรา
日本で、日本にいる家族に
ああ、
作れるようになって、ちょっと作ってあげたい。
本場の味を。
อยากอยากได้รสชาติที่เป็น
本場の味を。
original ในประเทศไทยเพื่อเอากลับไปทำให้ครอบครัวที่ญี่ปุ่นทานดู
โอเค ผมเนี่ยมีร้านอาหารด้วยเขาเรียกว่ากุ้งอบวุ้นเส้นแล้วก๋วยเตี๋ยวต้มยำแล้วก็กะเพราเนี่ยคนไทยทุกคนทำได้หมดเดี๋ยวมีเวลาจะสอน
ว้าว
ございます
ยินดีครับ
เยอะมาก
ทำทึ่งทำทึ่งทำทึ่ง
ทำถึง ภูเก็ต
อยาก
ภูเก็ต
อ่า
ไปภูเก็ตภูเก็ต 行きたい
เพราะทุกคนอยากไปทะเลกันหมดเลยเนาะ
大体
ข้าวมันไก่のお店を出したいです。
อยากทำร้านข้าวมันไก่ในประเทศไทย
ว้าว
Yeah.
แล้วยูแบบเมคข้าวมันไก่เคยทำไหมครับ
いや、一緒に。
อ่ะดิวดิว
ชวนมาทำด้วยกันแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว
สร้างธุรกิจสร้างงานสร้างอาชีพแล้ว
サッカーしたいです。
อยากเล่นฟุตบอล
อยากเล่นฟุตบอลโอ้
あ
ชนะที
ชนาทิพย์โอเคได้ครับก็โหดีมากๆเลยเนาะทุกคนคือมีความมีเป้าหมายของแต่ละคนแล้วแล้วก็มีเพลงที่กำลังมาใหม่นะครับก็คือ Meet to Be ก็อยากจะฝากทุกคนแต่ว่าคลิปนี้ยังไม่จบแค่นี้เราจะมีเล่นเกมด้วยนะครับทุกคนพร้อมกันไหมครับ
โอ้
อ่าทุกคนน่าจะรอจังหวะนี้มานานใช่ไหมอ่า ありがとうむずっ。เอ่อ food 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 เอ่อแอปเปิล
リンゴ。リンゴ
แอปเปิล ส้มโอ
あー、違う違う違う。
อะไรวะ Durian
おー
ถูกเหรอ Yes
イエーイ。
じゃあ。
ช้าง elephant ใช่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 โอ้ยง่ายแล้วเนี่ย โอ้
อ่า
อืม food food Japanese food
Yes.
เอ่อซูชิ
Yes.
โอ้
กลับหัวค่ะกลับหัวกลับหัว
เอ่อฮะ
อ๋อ
โพส
โอ้
boxing เอ่อซูเปอร์ฮีโร่กูริโกะ
グリコ。
ป๊อปอาย
ポパイの
違う。
腕伸ばせ、腕伸ばせ。
โอ้ อะไรอ่ะ
หมดเวลา 終了
หมดเวลาแล้วเหรอ โอ้
うわー、いやでもむずいな、確かに。
正解はワンピース。
โอ้วันพีซปึ๊บ
うわ
เออโดเรมอนโอ้โหเล่นใหญ่ด้วยท่าใหญ่ด้วยนี่เครื่องบินเหรอ
飛行機ですか？
โอ้
うん。
เอาถูกเหรอ
合ってます。
えい。
ข้าว
ยังเหลืออีกอันนึงให้เมื่อกี้มาแก้ตัวไหม
โอเค
残りいちまいのでさっき
ได้ครับ
あ、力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 。
リキさんもう一回やってもらえますか？
โอเคโอเค
そうだね、そうだね。おおおおおお
อุ้ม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 แมวน้ำ
アサラシ。
お。
อยากจะให้ทุกคนฝากวงอีกสักรอบ
はい、えっと、BALLISTIK BOYZ の新曲 Meant to Be がさんがつにじゅうはちにちに、えー、リリースになります。この楽曲はすごくファンの皆さんとライブで一体となって盛り上がる楽曲になってますので、ぜひたくさん聴いてもらえたら嬉しいなと思います。そして、えー、引き続きタイだったりに定期的に自分たちも活動をして続けて、えー、タイでライブだったりとかファンミーティングを開催したいなと思いますので、その時はぜひ遊びに来てください。
เพลง Meant to Be เพลงใหม่นะคะที่ซึ่งเป็นเพลงที่แฟนๆทุกคนนะคะเคยสนุกสนานกันในไลฟ์คอนเสิร์ตแล้วนะคะ ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ นอกจากนี้ค่ะ พวกเขาเองก็อยากมีโอกาสมาที่ประเทศไทยบ่อยๆ เพื่อมาพบเจอกับแฟนๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของไลฟ์หรือ fan meeting นะคะ ก็อยากฝากให้ทุกคนคอยติดตาม BALLISTIK BOYZ ด้วยค่ะ
อ่าสุดท้ายแล้วขอบคุณทุกคนมากๆนะครับ
Haii Diary
โอเค เย้
เย้
แล้วสุดท้ายมีของ souvenir มาฝากทุกคน
最後にお土産あります。
แต่ว่าแต่ว่าจะให้ทุกคนเสี่ยงทายกันว่าจะได้อะไรไป โอเค โอเค เลือกเลยอยากได้อันไหน
Yes. โอเค Yes. Thank you.
โอเค
Thank you so much.
Yeah.
ว้าว
โอ้ยไทยแฟน
แล้วก็มีคนนึงฝากให้เพื่อนเขาอีกคนนึงได้ไหมที่ไม่ได้
ได้ค่ะ
อ่า
ครับ
ยินดีครับผม
Haii Diary.